ในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีมีนเข้าสู่เรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกุม ได้ตำแหน่งมหาอุด ยิ่งใหญ่รุนแรงจะเกิดลาภผลทางการเงินจะมีโอกาสรวบรวมเงินก้อนได้มีโอกาสหาเงินได้เพิ่มขึ้น จะมีโอกาสพัฒนาทักษะ ในการหาเงินจะเกิดองค์ความรู้ในการพัฒนาวิธีการในการสร้างทรัพย์ก่อทรัพย์รวบรวมทรัพย์และจัดการทรัพย์ได้ดีสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรวันนี้ผมก็มากับน้องมั่งคั่งนะครับ นะแล้วก็น้องเฮงเฮงนะครับนะกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับทั้งทาง TikTok Facebook และ YouTube เรามีกันถึง3ช่องทางนะครับเมื่อท่านกดแล้วนะครับขอให้เกิดสิ่งที่ดีขอให้ มีแสนล้านแล้วก็มีความมั่งคั่งแล้วก็เฮงเฮงเหมือนกับชื่อแมวมงคลของผมด้วยนะครับ นะชาวลัคนาราศี กุมเนี่ย ต้องบอกว่าเดือนนี้นะครับ การเงินของท่านเนี่ยนะครับจะมีมุมที่ดีแน่นอนเพราะว่า ตั้งแต่ต้นเดือนในดาวการเงินยังโคจรอยู่จุดเกิดนะครับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวการเงินอีกดวงหนึ่งนะครับก็คือโคจรอยู่จุดเกิดนะครับแล้วหลังวันที่18เนี่ยดาวการเงินจะโคจรเข้าสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งยิ่งใหญ่รุนแรงนะครับอาจจะทำให้โอกาสทางการเงินเดือนนี้เงินจะโฟผ่านมือเข้ามาให้ได้ใช้จ่ายตลอดเดือนนะแล้วก็มีโอกาสทำเงินได้เพิ่มนะครับช่วงนี้ให้ไปสร้างปัจจัยนะครับที่จะก็ล่อเงินก่อเงินจะเกิดโอกาสต่างๆทางการเงินเช่นดำเนินการทางการเงิน หรือว่าสร้างโอกาสในการขายนะครับเข้าไว้นะครับนะเป็นปัจจัยบวกๆนะครับของดาวพระศุกร์นะครับที่จะเข้าเรือนการเงินในวันที่18ด้วยนะครับนะต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับที่รอโอกาสต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการก่อทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับจะได้เข้ามาแน่นอนนะครับเป็นจังหวะที่ดีให้กับท่านฉะนั้นแล้วต้องไปตักตวงโอกาสไปวางแผนชีวิตที่จะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับหรือค้าขายคุณนะครับนะก็ เหมาะเป็นช่วงที่พัฒนาวิธีการค้าการขายการหาเงินได้ดีแน่นอนนะครับเป็นจังหวะที่ท่านใดที่รอเงินจากอสังหาริมทรัพย์จากยวดยานพาหนะจากคนในครอบครัวจากผู้ใหญ่หรือจากต่างประเทศนะครับจะเป็นไปในทางที่ดีด้วยนะครับบางท่านจะได้เงินจากผู้ใหญ่หรือได้เงินจากคนในครอบครัวรวมถึงมีโอกาสเสียเงินไปกับการจุนเจือนะครับคนในครอบครัวก็เกิดขึ้นได้นะครับเป็นอิทธิพลของดวงดาวที่ชาวลัคนาราศี กุมนะครับลาภผลทางการเงินเกิดขึ้นแน่นอนนะครับคุณจะได้ของถูกใจถูกจิตนะครับถูกปากได้ลาภปากเช่นมีคนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารในเดือนนี้นะครับ นะเป็นช่วงที่จะได้กินของถูกปากก็ได้ที่ไม่ค่อยได้กินนานๆนะครับคุณจะได้ผ้าแพรได้เครื่องประดับได้นาฬิกาแว่นตาทองคำหรือของที่มีค่านะเข้ามาหรือเป็น เฟอร์นิเจอร์โซฟาเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบางอย่างนะครับเข้ามาในบ้านนะครับ นะก็เกิดขึ้นได้นะครับมีของถูกใจถูกจิตมีเรื่องราวที่เป็นเชิงบวกนะครับทำให้จิตเกิดความพึงพอใจเกิดขึ้นกับดวงชะตานะครับนะเป็นจังหวะที่ดีนะครับที่จะนำเรื่องราวสุภเคราะห์สุภโชคสุภชัยเข้ามามีเรื่องราวที่น่ายินดีจากคนในครอบครัวหรือบุคคลในสายเลือดนะครับเช่นเขามาให้การช่วยเหลือคือเขาให้กำลังใจหรือเขามาพูดจาอัธยาศัยดีกับเราก็เกิดขึ้นได้นะครับ มันจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นช่วงที่คุณดึงดูดเพศตรงข้ามดึงดูด เพศตรงข้ามมากเป็นพิเศษเป็นช่วงที่คุณในเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมนะครับนะก่อผู้พบเห็นไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศก็ตามนะแต่ว่าในช่วงนี้ท่านใดที่เป็นผู้หญิงนะครับแต่จะถูกผู้ชายจ้องมองสนใจผู้ชายก็เช่นกันก็จะมีผู้หญิงจ้องมองสนใจคุณมีคนมาชอบคุณนะครับมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าอาจจะเป็นจุดดึงดูดทางเพศรวมไปถึงว่า ช่วงนี้เนี่ยอารมณ์ทางเพศจะมากขึ้นก็เกิดขึ้นได้ด้วยความที่ดาวศุกร์โคจรอยู่แบบนี้ รวมไปถึงว่านะครับ บางท่านจะไปเกี่ยวพันเกี่ยวกับต่างประเทศหรือเกี่ยวพันกับการศึกษาการสอนนะครับหรือมีการพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามาสู่ชะตาสู่ดวงชะตา อยู่ดีๆได้ไปเห็นข้อมูลเห็นองค์ความรู้ใหม่หรือมีการพัฒนาทักษะอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นเกิดขึ้นได้นะครับช่วงนี้เหมาะทำกิจกรรมมันแปลว่าคุณจะได้ทำกิจกรรมมงคลกิจกรรมเชิงบวกกิจกรรมเกี่ยวกับการศาสนาการศึกษาการสอนการถ่ายทอดท่านใดที่เป็นนักถ่ายทอดนักสอนนักศาสนานะครับ จะดีมากในช่วงจังหวะนี้นะครับ เป็นช่วงดวงชะตาที่มีโอกาสในช่วงครึ่งเดือนแรกมีโอกาสเกิดรักลับๆหรือแฟนคุณจะมีเรื่องลับลมคมในกับคุณหรือคุณจะมีการทะเลาะกับแฟนคุณ นะครับหรือจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาหนุนหลังเพื่อช่วยเหลือในการทำอะไรบางสิ่ง นะครับนะหรือมีเรื่องลับลมคมในกับต่างเพศ นะครับมีเรื่องลับลมคมในมีเรื่องลึกลับซับซ้อนกับต่างเพศ แฟนเจ็บป่วยอย่างนี้ก็ได้นะครับหลังวันที่ 13 ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้ามาสู่จุดเกิด พลังงานในการดำเนินงานในการทำสิ่งต่างๆจะเพิ่มขึ้นคุณจะทำอะไรรวดเร็วมากขึ้นคุณจะกระฉับกระเฉงมากขึ้นคุณจะได้เดินทางไกลนะครับนะบางท่านเนี่ยนะครับต้องระวังเกี่ยวกับดวงตาและอารมณ์จะร้อนมากขึ้นต้องระวังภาวะอารมณ์นะครับไม่ว่าคุณจะคุยงานดีลงานหรือทำอะไรต่างๆหรือกับใครเนี่ยให้ระวังอารมณ์ของคุณเนี่ยนะครับนะมันจะไปปะทะคนอื่นได้ง่ายอันนี้ต้องรอบคอบนะครับ ดวงชะตาเนี่ยจะมีเหตุการณ์ให้มีเพศตรงข้ามเอาใจมาผูกพันหรือมาจ้องจับผิดมาเพ่งเล็งหรือเอาใจมาผูกพันกับคุณเป็นพิเศษ มาเป็นห่วงเป็นใย take care ดูแลหรือ เอาใจมาผูกพันนะครับหรือมาอ้อนคุณนะครับนะก็เกิดขึ้นได้หลังกลางเดือนไปหรือถ้าคุณจะขอความช่วยเหลือใดๆจากต่างเพศนะหลังวันที่ 13 ไปจนถึงปลายเดือนเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะเจาะนะครับที่จะขอความร่วมมือช่วยเหลือจากต่างเพศได้ดีหรือทำกิจกรรมใดๆที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่คณะหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปครึ่งเดือนนี้นะครับจะเป็นไปในทางที่ดีแต่เดือนนี้เนี่ย ท่านใดที่รอการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะอาณาบริเวณร้านสำนักงานจะมีความสำเร็จหรือสิ่งปลูกสร้างนะครับจะมีความสำเร็จนะครับแต่ต้องระวังบุตรบริวารเจ็บป่วยมีปัญหาเรื่องบุตรบริวารนะครับนะหรือว่า คนที่อ่อนกว่าอ่อนวัยกว่า ในช่วงนี้เนี่ยต้อง1 ถึง 22 ท่านใดที่ทำงานร่วมคนอ่อนกว่าจะมีความวุ่นวายบ้างหรือบางท่านมีเรื่องเสียทรัพย์เพราะบุตรบริวารหรือมีข่าวคราวการเจ็บป่วยของบุตรหลานบริวาร เข้ามานะมีเรื่องเสียหายจากบุตรบริวารหรือบุตรบริวารเจ็บป่วยก็ได้นะครับในด้านของการงานนั้นการงานของท่านในช่วงนี้ทำอะไรต่างๆทางการงานยังมีคนช่วยเหลือสนับสนุนนะครับนะท่านใดที่ทำงานอยู่นะแล้วดาวพระเกตก็เล็งมาที่ดาวประจำตัวนะครับนะบางท่านได้ของเก่าของโบราณนะครับเครื่องมือเครื่องไม้ที่เป็นลวดลายใหม่ๆแปลกใหม่ก็ได้นะครับของใหม่ที่ทันสมัยไปเลยก็ได้หรือโบราณไปเลยก็ได้หรือวัตถุมงคลก็ได้นะครับมันจะแปลว่าจะเจอรักเก่าคนเก่า มีเรื่องให้หวนคิดถึงคนเก่าๆหรือกลุ่มคนเก่าๆ ก็เกิดขึ้นได้ นะครับมันอาจจะแปลว่าคุณจะได้ไปที่เก่าหรือมีเรื่องให้หวนคิดถึงคนเก่าๆหรือสถานที่เก่าๆหรือได้ไปที่เก่าๆมันจะมาลักษณะนั้นช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณนะครับกราบไหว้ขอพรดีมากให้คุณมีสิ่งอัศจรรย์ทันตาเข้ามาการอธิษฐานจิตขอพรเกิดสิ่งที่ดีมากนะครับบางท่านได้ไปยังเทวสถานวัด หรือเข้าใกล้ศาสนาหรืออยู่ดีๆได้นั่งสมาธิสวดมนต์นะครับหรือว่านักปฏิบัติเนี่ยจะปฏิบัติได้ดีมากขึ้นในจังหวะนี้นะครับแต่ต้องบอกว่าการเงินจะเป็นไปในทางที่ดีนะบางท่านได้สินทรัพย์หรือของชิ้นใหญ่ๆเข้ามานะของที่มีค่ามีราคาด้วยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ท่านใดที่เกิดลัคนาราศีกุมนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ผมมีคอร์สหนึ่งนะครับคอร์สเนี้ยมันสิ่งเนี้ยมันเปลี่ยนชีวิตผมนะครับนะมันเป็นความลับในการเปลี่ยนดวงชะตาเป็นการเปลี่ยนโดยใช้วิธีจิตศาสตร์ นะครับมีคอร์สหนึ่งนะครับที่ผมจะเปิดเนี่ยนะครับซึ่งผมใช้ความลับเนี้ยนะครับหาเงินล้านได้1ล้านบาทต่อเดือนนะครับซึ่งผมเอามาแบ่งปันซึ่งผมสรุปเป็นหลักการซึ่งผมใช้มาผมศึกษามาแต่เด็กซึ่งสามารถเบี่ยงเบนดวงชะตาคุณได้นะครับเป็นคอร์ส ปลุกพลังงานในใจเนี่ยนะครับแล้วก็ดึงผลลัพธ์ต่างๆที่มีอยู่แล้วเนี่ยที่เกิดขึ้นอยู่แล้วในจักรวาลเนี่ยออกมาใช้ นะครับเป็นคอร์สลักษณะของเป็นการสั่งจิตนะเพื่อสร้างเงินล้านสร้างชีวิตใหม่นะครับนะเป็นคอร์สออนไลน์นะเรียนที่บ้านได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นคอร์สเปลี่ยนดวงชะตานะครับซึ่งผมใช้เปลี่ยนดวงแต่ก่อนผมเนี่ยอกหักแฟนทิ้งนะครับมีปัญหาชีวิตนะครับนะผมรู้ความลับนี้เนี่ยนะครับทำให้ดวงชะตาผมเปลี่ยน นะครับแต่ก่อนหลายปีมาแล้วนะครับนะแล้วก็ คือการเปลี่ยนชีวิตเนี่ยมันมีหลายศาสตร์นะมีมาแต่โบราณนะครับไอ้จิตศาสตร์ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนภายในนะครับแล้วก็จะมี พุทธศาสตร์นะครับพุทธศาสตร์ก็จะเป็นเครื่องรางนะครับที่เรียกว่ายันนะครับเป็นยันโบราณนะครับเป็นยันสายพุทธคุณนะที่ผมเขียนให้หลายท่านนะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากมายมีประสบการณ์ล่าสุดเนี่ยอย่างที่ผมก่อนไปญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ไลน์มาบอกเนี่ยเขาได้โปรเจกต์เป็น20 ล้านนะครับก็เป็นผู้รับเหมารายเล็กนะตั้งแต่บูชายันที่เขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดที่ผมเขียนให้เขาเนี่ยเขาบอกว่ามันขลังมากมันมีความอัศจรรย์เกิดขึ้นเพราะว่า ยันที่ผมเขียนเนี่ย ให้เขาเนี่ยนะครับเขียนจากวันเดือนปีเกิดเนี่ย มันเป็นแบบเป็นยันโบราณซึ่งเป็นยันสายพุทธคุณนะครับเป็นการหาตำแหน่งดวงดาวที่ดีในท้องฟ้าแล้วก็เราก็เขียนยันในช่วงดวงดาวที่ดี นะครับ เราจะเกิดความขลังเกิดอำนาจพุทธคุณนะครับเข้ามานะครับนะอันนี้เนี่ยก็คือเป็นการรวม2ศาสตร์คือพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์นะครับไอ้สร้างเครื่องรางตรงนี้นะครับทำให้เกิดความอัศจรรย์บางคนก็ได้เงินล้านทันตานะครับความอัศจรรย์ต่างๆแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะครับเป็นยันอุ้มดวงแบบโบราณเป็นยันที่สามารถอุ้มดวงชะตา นะครับถ้าคุณมีความเชื่อตรงนี้นะครับนะท่านใดอยากได้ไลน์ worayano1 worayano2 หรือลิงก์ไลน์แอดด้านล่างอันนี้คือยันโบราณนะครับนะเป็นลักษณะของพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์มา mix กันนะท่านใดมียันแล้วเนี่ยนะครับอยากเปลี่ยนแปลงดวงแบบเร็วๆอย่างเงี้ยนะครับที่บูชาไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นคอร์ส สั่งจิตผลิตเงินล้านนะครับซึ่งผมสรุปรวบรวมนะครับวิธีการนะครับในการที่มนุษย์จริงๆมีพลังงานเยอะนะในใจเนี่ยในจิตเนี่ยเพียงแค่เรา คลิกเดียวนะที่ผมบอกนะวิธีการตรงนี้เป็นวิธีการที่จะสั่งจิตให้ได้สิ่งต่างๆที่เราต้องการมานะครับนะบางคนที่เข้าใจในสิ่งที่ผมบอกไปบอกวิธีการทำตามที่ผมบอกไปเนี่ยนะคุณจะเห็นสิ่งต่างๆในชีวิตที่ดีเข้ามามากมายเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณทั้งได้พุทธศาสตร์โหราศาสตร์คือยันนะครับแล้วก็ คอร์สจะที่ผมจะสอนซึ่งเป็นความลับ ในการสร้างเงินล้านต่อเดือนนะครับซึ่งผมทำมาได้แล้วนะครับต้องบอกแบบนี้นะถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับนะยัน คอร์สสั่งจิตผลิตเงินล้านนะครับนะที่ผมจะมอบให้นะครับเปิดลงทะเบียนถึงสิ้นเดือนนะผมจะเปิดคอร์สเข้ากลุ่มตอนเดือนกุมภาพันธ์วันที่1นะครับนะท่านใดอยากเข้าคอร์สก็ติดต่อไปช่องทางเดียวกันเลยลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะครับนะอันนี้เป็นคอร์สที่เป็นความลับนะเป็นความลับ นะ ที่ถ้าผมจะบอกไปเนี่ยนะครับ แล้วมันจะ เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณตลอดไปแน่นอนเพียงคุณทำตามวิธีที่ผมบอกไปนะครับนะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ